สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเรานะคะ ก็จะมานำเสนอหัวข้อที่สนใจนะคะ เกี่ยวกับจุลชีววิทยาของนมและผลิตภัณฑ์นมค่ะ หัวข้อที่พวกเราสนใจนะคะก็คือ บรรจุภัณฑ์ไอศกรีมนมโปรไบโอติกค่ะ ไอศกรีมนะคะ เป็นของหวานแช่แข็งที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย ปัจจุบันมีการพัฒนาไอศกรีมนะคะ ที่ผสมจุลินทรีย์โปรไบโอติก ซึ่งมีประโยชน์ต่อสุขภาพ โดยช่วยปรับสมดุลลำไส้และเสริมภูมิคุ้มกันค่ะ โปรไบโอติกนะคะ จะมีความไวต่อความร้อนและออกซิเจน ทำให้มีจำนวนลดลงระหว่างการผลิตและเก็บรักษา ดังนั้นการเลือกใช้บรรจุภัณฑ์ที่เหมาะสมนะคะ จึงมีความสำคัญเพื่อช่วยคงความมีชีวิตของจุลินทรีย์ รักษาคุณภาพ และยืดอายุของไอศกรีมโปรไบโอติกค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง เพื่อศึกษาวัสดุบรรจุภัณฑ์ที่เหมาะสมกับไอศกรีมนมโปรไบโอติกค่ะ สอง เพื่อประเมินความสามารถในการปกป้องโปรไบโอติกจากความร้อนและความชื้นค่ะ สาม เพื่อพัฒนาบรรจุภัณฑ์ที่ช่วยยืดอายุและคงคุณภาพของผลิตภัณฑ์ค่ะ ไอศกรีมนมโปรไบโอติกนะคะ คือผลิตภัณฑ์แช่แข็งที่มีการเติมจุลินทรีย์ที่มีชีวิตชนิดดี ลงไปในสูตรไอศกรีมค่ะ โดยที่มีเป้าหมายนะคะ เพื่อให้ผู้บริโภคได้รับประโยชน์ด้านสุขภาพควบคู่กับความอร่อยค่ะ ในส่วนของประโยชน์นะคะ ก็จะช่วยปรับสมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้ เสริมภูมิคุ้มกัน ลดภาวะแพ้น้ำตาลแลคโตสค่ะ ป้องกันท้องเสียจากยาปฏิชีวนะ และเป็นทางเลือกใหม่ของอาหารสุขภาพค่ะ
ข้อจำกัดของไอศกรีมนมโปรไบโอติกนะคะ หนึ่ง ต้องมีการตรวจสอบจำนวนเซลล์มีชีวิตในผลิตภัณฑ์อย่างสม่ำเสมอ สอง ต้องผ่านเกณฑ์ของผลิตภัณฑ์โปรไบโอติก เช่น มีจุลินทรีย์มากกว่าหรือเท่ากับ สิบกำลังหก ซี เอฟ ยู ต่อกรัม ณ จุดบริโภค สาม แม้จะเก็บในตู้แช่แข็ง แต่จำนวนโปรไบโอติกอาจจะลดลงเมื่อเวลาผ่านไป สี่ ต้องมีการศึกษาความเสถียรระยะยาวและมีการออกแบบบรรจุภัณฑ์ที่เหมาะสม ห้า ต้องการใช้โปรไบโอติกคุณภาพสูงและการและเทคโนโลยีการห่อหุ้มจะใช้ต้นทุนที่สูง หก มีการลงทุนในระบบควบคุมอุณหภูมิและคุณภาพที่แม่นยำ เจ็ด โปรไบโอติกบางสายพันธุ์ไวต่ออุณหภูมิต่ำมาก แปด การแช่แข็งอาจทำให้เซลล์เสียหายหรือสูญเสียความสามารถในการเจริญเติบโต เก้า ต้องใช้เทคนิคการห่อหุ้มเพื่อเพิ่มอัตราการรอดชีวิต สิบ ไขมัน น้ำตาล และสารให้ความคงตัวบางชนิดอาจส่งผลต่อการเจริญของโปรไบโอติก สิบเอ็ด ค่า พี เอช และความเข้มข้นของสารละลายมีผลต่อความเสถียรของจุลินทรีย์ คุณสมบัติของโปรไบโอติกที่ใช้ในไอศกรีม หนึ่ง สายพันธุ์ที่นิยม ได้แก่ แลคโตบาซิลลัส อะคาโดฟิลัส บิฟิโดแบคทีเรียมแลคติก แลคโตบาซิลลัสคาเซอิ สอง ความสามารถในการทนทานต่ออุณหภูมิแช่แข็ง สาม ความเข้ากันกับส่วนผสมในสูตรไอศกรีม
เทคโนโลยีการห่อหุ้มจุลินทรีย์ วัสดุห่อหุ้ม แป้งข้าวสินเหล็ก อัลจิเนต โอลิโกแซคคาไรด์ เทคนิคที่ใช้ สเปรย์ดรายอิง ฟรีซดรายอิง เอ็กซ์ทรัคชั่น ผลต่อการรอดชีวิตของโปรไบโอติกในระหว่างการผลิตและการเก็บรักษา การประเมินคุณภาพของผลิตภัณฑ์ การวัดจำนวนโปรไบโอติกที่มีชีวิต ซี เอฟ ยู ต่อกรัม การวิเคราะห์ทางกายภาพ สี เนื้อสัมผัส การละลาย การวิเคราะห์ทางเคมี พี เอช เปอร์เซ็นต์บิก ความเป็นกรด การทดสอบประสาทสัมผัส รสชาติ กลิ่น ความพึงพอใจของผู้บริโภค การออกแบบบรรจุภัณฑ์เพื่อยืดอายุผลิตภัณฑ์ การเลือกวัสดุที่ป้องกันแสงและออกซิเจน การเลือกใช้ฉลากอัจฉริยะ Smart Label เพื่อตรวจสอบอุณหภูมิ การทดสอบ Shelf Life ภายใต้สภาวะต่างๆ
บรรจุภัณฑ์สำหรับไอศกรีมนมโพรไบโอติก หนึ่ง บรรจุภัณฑ์แช่แข็งทั่วไป วัสดุที่ใช้ ถ้วยพลาสติก พี พี หรือ พี อี กล่องกระดาษเคลือบฟิล์ม คุณสมบัติทนความเย็นต่ำ ป้องกันการซึมของความชื้นและกลิ่น เหมาะสำหรับการเก็บรักษาในตู้แช่แข็ง ข้อจำกัด ต้องควบคุมอุณหภูมิอย่างเคร่งครัด เพื่อรักษาชีวิตของโพรไบโอติก สอง บรรจุภัณฑ์แบบปลอดเชื้อ วัสดุที่ใช้ กล่องกระดาษเคลือบหลายชั้น เช่น เอส ไอ จี Aseptic Carton ซองฟอยล์พร้อมฝา เทคโนโลยี ใช้การห่อหุ้มเซลล์โพรไบโอติกด้วยเทคนิค Encapsulation เพื่อป้องกันความร้อนและความชื้น บรรจุในสภาวะปลอดเชื้อเพื่อยืดอายุการใช้งานการเก็บรักษา ข้อดี ลดต้นทุนการขนส่งและการจัดเก็บ เพิ่มความสะดวกให้ผู้บริโภค สาม บรรจุภัณฑ์เชิงนวัตกรรม แนวคิดใหม่ การใช้บรรจุภัณฑ์ชีวภาพ เช่น พี แอล เอ หรือ พี เอช เอ การออกแบบฝาปิดแบบสองชั้นเพื่อป้องกันการปนเปื้อน การใช้ฉลากอัจฉริยะเพื่อตรวจสอบอุณหภูมิและคุณภาพของโพรไบโอติก
วัสดุที่นิยมใช้ทำบรรจุภัณฑ์ พลาสติกชนิด พี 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 อี พี อี ที ทนความเย็นและปลอดภัยต่ออาหาร ฟิล์มหลายชั้น มัลติเลเยอร์ฟิล์ม เช่น พี อี ที เอ แอล พี อี เพื่อป้องกันแสงและออกซิเจน วัสดุชีวภาพ พี แอล เอ พี เอช เอ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และเริ่มมีการทดลองใช้ในผลิตภัณฑ์สุขภาพ ความสามารถในการป้องกันโพรไบโอติกของบรรจุภัณฑ์ วัสดุที่มีคุณสมบัติกันความชื้น เช่น ฟิล์มหลายชั้น พี อี ที เอ แอล พี อี หรือ อี วี โอ เอช เบส ลามิเนต สามารถลดการซึมผ่านของไอน้ำได้ดี การใช้ฝาปิดสนิทและซีลความร้อน ฮีทซีล ช่วยป้องกันการรั่วซึมของความชื้นจากภายนอก วัสดุที่มีค่าการนำความร้อนต่ำ เช่น พลาสติกชนิด พี พี หรือ พี แอล เอ ช่วยลดผลกระทบจากอุณหภูมิภายนอก การใช้ฉนวนกันความร้อนหรือบรรจุภัณฑ์สองชั้น ช่วยรักษาอุณหภูมิภายในให้คงที่ ปัจจัยที่ต้องพิจารณาในการเลือกวัสดุ ความสามารถในการป้องกันความชื้น ป้องกันการเจริญของจุลินทรีย์ที่ไม่พึงประสงค์ ความสามารถในการป้องกันออกซิเจน ลดการเสื่อมสภาพของโปรไบโอติก ความปลอดภัยด้านอาหาร ต้องเป็นวัสดุฟู้ดเกรด ความเข้ากันได้กับการแช่แข็ง ต้องไม่เปราะหรือแตกเมื่ออุณหภูมิต่ำ ความสามารถในการแปรรูปขึ้นรูป รองรับการผลิตในระดับอุตสาหกรรมได้
โดยข้อคำนึงในการออกแบบบรรจุภัณฑ์นะคะ คือ หนึ่ง บรรจุภัณฑ์ค่ะ ต้องสามารถป้องกันแสงและออกซิเจนที่อาจจะทำลายจุลินทรีย์โปรไบโอติกได้ค่ะ สอง ค่ะ ต้องสามารถรักษาอุณหภูมิที่เหมาะสมตลอดระยะเวลาการขนส่งค่ะ สาม ค่ะ บรรจุภัณฑ์ต้องมีความปลอดภัยทางด้านอาหาร และไม่ทำให้เกิดปฏิกิริยากับส่วนผสมในไอศกรีมค่ะ และ สี่ ค่ะ บรรจุภัณฑ์ควรมีฉลากแสดงชนิดของโปรไบโอติก และปริมาณโปรไบโอติกที่มีชีวิต และบรรจุภัณฑ์ค่ะ ควรมีคำแนะนำในการเก็บรักษาค่ะ จากข้อมูลนะคะจึงสรุปได้ว่าไอศกรีมนมโปรไบโอติกนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์นมแช่แข็งที่ผสมผสานทั้งความอร่อย และมีคุณค่าทางโภชนาการค่ะ เพราะมีจุลินทรีย์โปรไบโอติกที่ช่วยปรับสมดุลลำไส้ และช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายค่ะ และที่สำคัญค่ะ การเลือกใช้บรรจุภัณฑ์นะคะ มีบทบาทสำคัญในการรักษาคุณภาพทางด้านกายภาพ เคมี และจุลินทรีย์ในผลิตภัณฑ์ได้ค่ะ ซึ่งบรรจุภัณฑ์นะคะ ต้องสามารถป้องกันจุลินทรีย์โปรไบโอติกจากความร้อน ความชื้น และออกซิเจนได้ค่ะ ซึ่งการเลือกใช้บรรจุภัณฑ์ที่เหมาะสมนะคะ จะช่วยคงความมีชีวิตรอดของจุลินทรีย์และยืดอายุเวลาของผลิตภัณฑ์ได้ค่ะ และการเลือกวัสดุบรรจุภัณฑ์นะคะ ควรคำนึงถึงคุณสมบัติทางกายภาพ ความปลอดภัยทางด้านอาหาร และความสามารถในการรักษาอุณหภูมิที่เหมาะสมของผลิตภัณฑ์ค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ การใช้เทคโนโลยีการห่อหุ้มจุลินทรีย์นะคะ จะช่วยเพิ่มความเสถียรและการอยู่รอดของจุลินทรีย์โปรไบโอติกในผลิตภัณฑ์แช่แข็งได้อย่างมีประสิทธิภาพ